สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมการประชุมระดับโลกว่าด้วยเกษตรกรรมในน้ำปี 2020 และพระราชทานพระราชดำรัสถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป้าหมายที่ 2 ขจัดความหิวโหย ภายใต้โครงการพระราชดำริ
So one.
วันนี้เวลา 18:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา
We will take a very, very short break,
สยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงร่วมการประชุม
about a 2-minute pause, for all of the poster contributions.
ระดับโลกว่าด้วยเกษตรกรรมในน้ำปี 2020 ในหัวข้อเกษตรกรรมในน้ำเพื่ออาหารและการพัฒนาอย่างยั่งยืนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ
Very much, Dr.
FAO
Mary Williams.
ร่วมกับเครือข่ายศูนย์เกษตรกรรมในน้ำภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกและกระทรวงเกษตรและ
Indeed wonderful. Country is very important.
กิจการชนบทแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
By such a diverse and distinguished range.
จัดขึ้น
得到了联合国粮农组织
ณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่
和有关国家基地的。
23 ถึง 24 กันยายน 2564 โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ 2 ขจัดความหิวโหยภายใต้โครงการพระราชดำริในช่วงการรับรองปฏิญญาเซี่ยงไฮ้รวมทั้งคำมั่นและแถลงการสนับสนุนโดยองค์กรตามคำกราบบังคมทูล เชิญของด
And food
ร. แมทเทียส
and greater risk to health.
โฮวาร์ดผู้นำทีม
See how you are going to make this declaration operational,
เกษตรกรรมในน้ำอย่างยั่งยืนแผนกเกษตรกรรมใน น้ำและการประมง
how you will translate the provisions in the declaration into actual work.
องค์การอาหารและ เกษตรแห่ง สหประชาชาติกรุง โรมสาธารณรัฐอิตาลี
Data and
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำรัสถึงเกษตรกรรมในน้ำหรือการเพาะเลี้ยงพืชและสัตว์น้ำทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็มนั้นว่าเป็นเครื่องมือสำคัญประการหนึ่งที่ทรงใช้ในโครงการตามพระราชดำริของพระองค์มาตลอดเวลา 40 ปีของการทำงานด้านการศึกษาและโภชนาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ธุรกันดารของประเทศไทยและในประเทศต่างๆ เนื่องจากเป็นแหล่งอาหารที่ดีสำหรับทุกคน มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและราคาไม่แพง ซึ่งชุมชนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับเกษตรกรรมในน้ำอยู่แล้ว เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาเรื่องการเพาะพันธุ์ การให้อาหาร การเก็บเกี่ยว และกระบวนการแปรรูป เพื่อให้กลายเป็นอาหารที่มีโภชนาการ และมีมูลค่าเพื่อการจำหน่าย
For this reason, I have fully adopted aquaculture as a solution to achieve the goal of good food for all. In an international conference like this one, there are many stakeholders from various governments and civil societies coming together to brainstorm for the solution for global food and nutrition security. May I express my support of aquaculture as a global solution to reach Sustainable Development Goal, Zero Hunger, to save the people of the world threatened by pandemic, climate change, environmental degradation, and frequent natural calamity. Thank you very much.
ทั้งนี้องค์การสหประชาชาติได้ประกาศใช้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ซึ่งการขจัดความหิวโหยเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 2 ของเป้าหมายโลก 17 ข้อที่เชื่อมโยงกันครอบคลุมทุกด้านอย่างสมดุล เพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาให้สำเร็จภายในปี 2030 หรือ พ.ศ. 2573
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดเชียงรายสนองพระดำริสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่กลุ่มเปราะบาง วันนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงพยาบาลแม่สายจังหวัดเชียงรายนายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอแม่สายเป็นประธานในการเปิดหน่วยการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.ประจำจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สายและสาธารณสุขอำเภอแม่สายให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่คนไร้รัฐไร้สัญชาติและกลุ่มคนเปราะบางรวมถึงผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในพื้นที่จำนวน 2,500 คน ทั้งนี้ด้วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และทรงเล็งเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันวิรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ